ที่จังหวัดเชียงรายพบดินยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่กลางทุ่งนาในตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวนะคะหลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.7 ริกเตอร์ชาวบ้านขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าหลุมมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ นายกิติแก้วกันทองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ตำบลจอมหมอกแก้วและชาวบ้านในบ้านดงมะเฟืองตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนำผู้สื่อข่าวไปดูดินยุบตัวจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่บริเวณกลางทุ่งนาบ้านดงมะเฟืองหมู่ 9 ตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวหลังคนเลี้ยงวัวแจ้งว่ามีดินยุบขนาดใหญ่กว้างกว่า 3 เมตรยาวกว่า 4 เมตรและลึกกว่า 3 เมตรนายกิติแก้วเปิดเผยว่าหลุมดังกล่าวเกิดขึ้นหลังมีแผ่นดินไหวขนาด 2.7 ริกเตอร์เมื่อวันที่ 15 มกราคมโดยจุดศูนย์กลางอยู่ในตำบลจอมหมอกแก้วแต่จากการตรวจสอบหลุมอีกครั้งปรากฏว่ารอยยุบของดินมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าวันแรกจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเพราะหลุมดังกล่าวเกิดแนวเดียวกันกับแผ่นดินไหวขนาด 6.7 ริกเตอร์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่อำเภอแม่ลาว